สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกินสุดล้ำเพียง 3 คูปองมาดูซิว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ทีมซีมีคำตอบนะครับระยะเวลาของมันจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะครับก็ราว 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะส่วน skin เนี่ยจะเป็น skin ที่มาใหม่ทั้งนั้นนะครับผมอย่างเช่น skin ของบีแจนนะครับ skin ของโอเมนแล้วก็ skin ของริกเตอร์นะครับที่คิดว่าค่อนข้างที่จะ rare นะถ้าใครได้ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหโคตรดวงดีทุกคนแต่ว่าอัตราการออกของ skin ถาวรอยู่แค่ 0.25% นะครับเดี๋ยวผมรีวิวทุกคนให้ดูสัก 5 กล่องแล้วกันทุกคนจะได้รู้ว่ามันเป็นจังไดนอนะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะได้ skin อะไรทุกคนผมว่าความสุขของผมคือการได้อัดคลิปนี่แหละ <laughs> วันไหนไม่ได้อัดคลิปแล้วมันดูงอมๆไงไม่รู้ทุกคนนะครับ โอเคเริ่มจากกล่องแรกกันเลยครับ แตนตะแตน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  โอ้โหแม่ง อย่างห่าเฮ้ยผมกดผิดทุกคนไอ้เหี้ยละ ไม่ได้ลุ้นเลยแต่ยังไงผมกดทีละ4แล้วกดทีละ1ไปเรื่อยจนถึง5ครั้งแม่งก็ได้ผลเท่าเดิมทุกคนไม่มีผลหรอกก็จริง <laughs> ประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ได้ทำการนะครับสุ่มไปทั้งหมด15คูปองนะครับไม่ได้เชื่อเลยทุกคนอย่างเกลือเลยเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับโอเค นะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมว่ามันแปลกๆแล้วทุกคนรู้สึกความรู้สึกผมมันยังไงไม่รู้ว่า มันรู้สึกไม่ดีเลยนะการที่เราอะไรทำอะไรวะเนี่ย สวัสดีคุณอยู่อากาเซนะครับ skin ไวโอคุ้มแต่น้องไม่มีคัมภีร์แล้ว โดนไปหลายกิจกรรมใช่ไหมสวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับ40ครับพี่แอดมินต้นที่ไป7ถึงจะถึงเทศกาลปีใหม่ทีไรเนี่ยทางเพจจะลดราคาที่ขายหรือเปล่าครับน่าจะลดนะทุกคนมันเขาจะมีปิดทงปิดเทอมลดแม่ง สาเหล็กสากันไปหมดสวัสดีคุณบอลมัชริดด้วยนะครับเอาจริงๆเนี่ยกิจกรรมนี้ค่อนข้างที่จะไม่คุ้มเลยเมื่อคืนลองสุ่มดูแล้วสุ่มแบบ5ครั้งคาถาออกน้อยมากนะครับเท่านั้นไม่พอมาดูสรุปคาถากี่อันเนี่ยช่วงแรกใช้กี่คูปองเท่าสรุปปรากฏแล้วเนี่ยเสียคูปองมากนะครับซึ่ง skin ราคาไม่ถึงเท่านี้ด้วยนะครับเช่น skin ของนาตาย่าผมซื้อมาแค่300คูปองเองครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับเรียกได้ว่าแอบเกลือสวัสดีนพงศ์ด้วยนะครับ40เสียดายคัมภีร์ไม่พอนะครับสวัสดีคมกิจด้วยนะครับ สวัสดีคุณนี่นะสวัสดีคุณชลธานด้วยนะครับสวัสดีคุณอาซูเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณ H New สวัสดีคุณซินิโดด้วยนะครับเมื่อวานผมทำไป2คลิปนะทุกคนก็อันนี้คลิปไบโออีกคลิปหนึ่งนะครับโอเค สวัสดีคุณ ยูอาร์ก็เซนนะครับไวโอคุ้มสุดครับน่ารักดี skin นี้เนี่ยเห็นไหมสวัสดีคุณบอลมัชริดนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับรอเวลานี้มานานมากราคาถูกจริงนะครับ179คูปองเลือกได้ skin เลือกแบบไม่ต้องสุ่มนะครับ skin ที่อยากได้เช่น skin ไวโอเลตเนี่ยชนะเลิศเลยครับมีเอฟเฟกต์ skill ด้วยครั้งก่อนมาด้วยแบบของร้านครับในจอน600 กว่าคูปองเลยโอ้โหโคตรแพงและความรู้โคตรแน่นขอบคุณสำหรับคอมเมนต์คุณบอลมัชริดด้วยนะครับตอนนี้ผมไม่สบายแล้วสนุโจเซฟด้วยนะปวดหัวติดจากพี่ชายเนี่ยเวลาพี่ไม่สบายพี่ฝันร้ายหรือเปล่าครับผมไม่สบายเมื่อไหร่เนี่ยจะฝันร้ายตลอดเลยทำให้มีอาการหนักกว่าเดิมแบบฝันว่าติดเขาวงกตอะไรพวกนี้วนไปมานะครับเดินทีเนี่ยปวดหัวหนักเลยครับโอ้โห อยากจะบอกว่าช่วงที่ฝันร้ายหรือช่วงที่เราไม่สบายหรือว่าช่วงที่เราป่วยอ่ะผมว่าจิตใจเรามันจะอ่อนแอทุกคน อย่างแรกอ่ะสมมติเราใจดีอ่ะหรือว่าเราจิตใจเราแบบมั่นคงอ่ะทุกคนเวลาเราป่วยอะไรมันจะมีสู้ได้ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อไหร่เรา จิตใจเราอ่อนแอ แม่งไอ้แฟ้มไอ้สัตว์ <laughs> เมื่อไหร่ที่เราอ่อนแอถึงสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแม่งก็อ่อนแอทุกคนเข้าใจไหมฉะนั้นน่ะจิตใจของเราเนี่ยแม่ง <laughs> สำคัญมากแต่จริงๆแล้วว่าอยู่ผมว่า ถ้าเราป่วยใจเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าป่วยกายมันก็แย่เหมือนกันเนาะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกป่วยกายและป่วยใจไม่รู้ทุกคนงงไปหมดละ สวัสดีคุณเอ็ดนิวนะครับแวนประมาทมาก ใช่ครับประมาทมากถ้าไม่ประมาทผมโดนแล้วสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธารด้วยนะสวัสดีคุณอาร์โทเรียสวัสดีคุณซีนิโอแล้วก็สวัสดีคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับช่วงนี้เนี่ยผมก็ โอ้โหว่าจะ move on เฮ้ยไม่ใช่ move on <laughs> ว่าจะหายเศร้าไอ้ใช่ไหม เศร้า อะไรขนาดนั้นนะ ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงทุกคน แวน skin นี้ไปเลย skin shark ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ แต่ช่วงนี้ผมมันอึนๆจริงทุกคนมันเหมือนแบบ ผมทักไปหาเพื่อนผมคนไหนเพื่อนผมเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยที่ผมทักไปไม่มีใครว่างคุยกับผมเลย ไอ้ที่แฟนก็เหมือนกันมันก็ติดสายกูกับแฟนกูเบื่อจริงๆเลย ไอ้เหี้ย คือเวลาที่เราเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบมึงอ่ะไอ้เหี้ยรับสายกูหน่อย แม่งติดสายทุกคนเห็นแชทที่มันขึ้นมาหลังเมื่อกี้เนี่ยมันบอกติดสายไอ้เวรนี่มันติดแฟนแม่ง แต่ว่าจะว่าไม่ได้นะผมตอนที่ผมแบบเศร้ามากๆเนี่ยผมก็โทรไปร้องไห้กับมันนะ ผมร้องไห้เลยผมไม่อายด้วยผมกล้าพูดแล้วผมโทรไปร้องไห้กับมันเลยอะ ร้องไห้แบบปล่อยโฮเลยทุกคน ตอนแรกผมเศร้ามากผมนั่งกอดเข่าอยู่ในห้องทุกคนเศร้าอะไรขนาดนั้นใช่ปะ ผมเศร้าถึงขนาดนั้นเลยนะนั่งกอดเข่าอยู่ในห้องแล้วผมกับแฟนเฮียคุยกับกูหน่อยไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้ว กูเครียดไอ้เฮีย แล้วแฟนตอนแรกผมแบบเหม่อมากเลยทุกคนผมไม่มีแรงจะทำอะไรเลยอะ แล้วทีนี้มันก็โทรมาหาผมแล้วมันแค่มันพูดคำเดียวอะฮัลโหลเทนโอ้โหเชี่ย น้ำตาผมเนี่ย ไหลพากเลยอะ ไหลพากจริงทุกคน ผมร้องปล่อยโฮแล้วเฮียแฟนไม่เสร็จ กูไม่ไหวแล้วโอ้โหแม่งยับแล้วทุกคนแย่ละแย่ละแย่ละ ต้องตี creep ทุกคนต้องตี creep แล้วตอนนี้ต้องตี creep อย่างเดียวให้ creep มันไหลเข้าป้อมทุกคนให้ creep มันไหลเข้าป้อม มันเอา creep ไปด้วยตอนเนี้ยแล้ว creep มันจะหมดแล้วทุกคนแต่มันจะลำใส่เราอะ เฮ้ยเลือดมายังวะเฮ้ยมันนับเวลาเกิดเลือดด้วยวะทุกคนไอ้เหี้ย มันเคลียร์ creep ไปเกินเฮ้ยชิบหายละ ไม่ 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 เวลาของฉันมันหมดลงแล้ว แย่แล้วทุกคนเวลาของเราหมดแล้ว มันออกของเหี้ยมาเหี้ยนี่มาแล้วเราจบแล้วทุกคน ไม่นะ มันเป็นตามแมนแมนของฉันเลยอะทำไมทุกอย่างไม่อยู่ในแมนแมนของฉันเลย จริงทุกคนเวลาผมเศร้าผมก็โทรไปหามันแต่ผมก็ไม่ได้โทรหามันนานนะ แต่เวลาเศร้าคือเศร้าจริงทุกคน ไม่อยากจะนั่งร้องไห้แต่ถ้าผมนั่งเลือกได้คนหนึ่งผมก็จะร้องไห้กับมันนี่แหละ ใช่ไหมแม่ง โหตีมันไม่เข้าทุกคนมันลด damage เวลามันนี่ด้วยเหรอมา slash อะ ผมไขหมาทุกคนผมไขหมา step หมูหวานเขาเรียกว่าไขหมา เฮ้ยมีหวังมีหวัง ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น เรียบร้อยครับผม เวลาของผมมันมาถึงจนได้แล้วสินะ จบไปเลย ถ้าเล่นนานต่อไปเราจะสู้มันไม่ได้เรียบร้อยเย้ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ อยู่กับผมนะครับไม่ว่าผมจะเป็นยังไงนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะทุกคนแบบผมมีความสุขทุกครั้งที่ผมได้มาอัดคลิปแล้วก็ให้เห็นทุกคนมาคอมเมนต์กันอ่ะผมโคตรมีความสุขเลย นะครับไอ้ที่นี่น่าจะเก่ง แต่นายเลือกตัวมาแพ้ทางเราเพื่อนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครดูจบนะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า07นะครับแล้วก็คิดเห็นยังไงนะครับกับกิจกรรม กล่องไอ้เนี้ยคิดว่าคุ้มหรือเปล่านะแต่ไม่ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมคิดว่าแม่งยากแต่ว่าผมเชื่อว่าต้องมีคนได้แน่นอนทุกคนแต่คนนั้นเนี่ยไม่ใช่ผมเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ดูคลิปไม่จบนะครับผมแบบช่วงนี้แบบอารมณ์แม่งเหวี่ยงสัสๆเลยจะสอบแล้วแม่ง มันแซดจะแกล้งยังไม่รู้ทุกคนนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณในแฟ้มนะที่มันแบบว่ามาให้ผมนั่งระบายแล้วบางทีผมก็เครียดๆไม่รู้จะพึ่งใครอ่ะเพราะว่าพ่อแม่ของผมเอาจริงอ่ะผมก็ไม่ใช่ว่ารักไม่รักแกนะแต่ผมแบบไม่อยากไปรบกวนไม่อยากให้เขารู้ว่าเราแบบรู้สึกเศร้าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ไปโทรไปหาเขานะทักไปหาเพื่อนแต่เพื่อนที่แม่งตอบผมจริงๆก็ไอ้แฟ้มนี่แหละไอ้คนอื่นเนี่ยแม่ง ไม่ค่อยจะตอบกูหรอก <laughs> เราเล่นทุกคนก็มาบ่นให้ฟังทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะจริงๆผมโคตร เอาจริงนอกจากเพื่อนน่ะก็ทุกคนนี่แหละเอาจริงทุกคนนี่แหละที่แบบว่าอยู่ช่วยกันน่ะยังไงที่ใครที่แบบมีสุขภาพจิตไม่ค่อยดีก็เป็นกำลังใจกันทุกคน นะครับผมบอกจะดีขึ้นจะดีขึ้นแม่งกลับมาวนลูปอีกแล้วจิตเป็ด <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้ากันทุกคนเจอกันนะผมบ๊ายบาย